ฮัลโหลพี่น้องค่ะตอนนี้นะคะ ซื้อชามากินนะคะ ไม่มีอะไรเพิ่งทำงานบ้านเสร็จนะคะ หาอะไรกินอยู่ว่าจะซัวข้าวปุ้นกิน
สีดำนะเอามาเสียง
เดี๋ยวที่ซัวข้าวปุ้นกินพี่น้องครับหาขอเดี๋ยวข้าวหนึ่ง
สีแดงหนูว่ามันคือกันบ่หนูเบิ่งดูนี่ กูบอกว่ามันคือกัน
เอาเลย นี่แม่
อ๋อนี่แหละน้ำมัดน้ำมือนี่แหละ ถ้ามัน สองมัดนี่แหละมันคือกันบ่ถ้าคือกันน่ะใส่เดียวกันเฮ็ดไปได้
ข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง อันนี้ข้าวปุ้นขนมจีนนะคะ
ขามันเปลี่ยนกันน้อยหนึ่งโตวางขาสองพับมันเอามา
ผักต้มเบิดหรอบ่วะ
กูเป็นคนเด็ก
ตัวหนังสือแบบว่าบ่เห็นเลยว่า
จะแยก
ได้
เออกูนี่แยก
กูสิลองสัวเบิ่งนิดนึงเผื่อมันแสบ
เออมึงก็ต้องแยกแยกมันตามนี่
ก็เลยตาม
เออเอาสีแดงไปโหลดจะได้
ซั่วข้าวปุ้นบ้านข่อยนี่บ่ได้ใส่บักนาวบ้านเจด้าเป็นซั่วข้าวปุ้นที่ไม่ใส่มะนาวนะคะ ใส่พริกลงไป
นี่
โอเบนี่
อันนั้นใส่ S นี่ใส่ S นี่ใส่ S นี่นี่ใส่ S นี่
เป็นตะเพ็ด
ใส่ XL อันนี้ L อันนี้
ต่อไปนะคะข้าวคั่ว
มันมีสีเดียว
กับนี่คือการเป็นสีคือกัน
เอ้าบ่มีข้าวเขียวบ่มีข้าวคั่วบ่ อ๋อนี่ไง ข้าวคั่วนะคะเพื่อความหอมกรุ่น
นี่ก็ได้ไม่ได้เบิ่งคัดโหลด
บ่ต้องใส่หลายนะคะเดี๋ยวมันสิแหย่ เท่านี้นะคะ ก็ต่อไป ใช้น้ำปลาปิด
เนี่ยมันได้มาสีมันจะซองสี
อะไรเนาะ เฮ็ดน้ำซ่าเพิ่นความบ่มีน้ำซ่าของเจ้าของเองนะคะของเพิ่นของสุรสใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยใส่หลายก็แซ่บหลายนะคะ ว้าย
ว้ายพี่น้องคะทำอันนี้โต๊ะไปค่ะ
โอ้ my god ซั่วข้าวปุ้นคอย
อันนี้มี XL ชั้นผมจ้าชั้นผมมี XL
โอเคเอาไม้สวมไม้คลิปต่อไปพี่น้องขอแกมือ